สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายราศีนะจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร มีกลุ่มหนึ่งนะที่ต้องบอกเลยว่ายืนหนึ่งในเรื่องของความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงมีความร่ำรวยเออ ห้าอันดับลัคนาราศีที่ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้าย สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีจากราศีธนูเข้าสู่เข้าสู่ราศีมังกรจะส่งผลให้ดวงชะตามีอำนาจวาสนาบารมีโดดเด่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสว่าจะมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะมีความมั่งคั่งมีโอกาสที่จะร่ำรวยเออ ได้แก่ลัคนาราศี มังกรเออ ลัคนาราศีมังกรช่วงนี้อำนาจวาสนาบารมีโดดเด่นเหลือเกินนะมีโอกาสที่หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่การงานจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าส่งผลให้การเงินก็มั่งคั่งมั่งมีด้วยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศี เมษเออ ชาวลัคนาราศีเมษตำแหน่งหน้าที่การงานจะมั่นคงมากๆในช่วงเวลานับตั้งแต่ สิบห้า มกราคม หกเจ็ด เป็นต้นไปนะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสสอบติดข้าราชการนะหวังงานราชการมีโอกาสได้งานนะมีโอกาสสอบติดในเรื่องของการบรรจุนะหวังจะสอบบรรจุให้ได้มีโอกาสสอบได้นะการงานจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มั่นคงนะมีโอกาสทำงานที่มีความมั่นคงหรือธุรกิจมั่นคงเจริญก้าวหน้าเติบโตเป็นไปได้เช่นเดียวกันต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆนะทำธุรกิจก็รุ่งเรืองนะทำการงานก็มั่นคงมีโอกาสก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือทำให้การงานเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลค่ะเออชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่จะ support สนับสนุนช่วยเหลือทำให้การงานตำแหน่งหน้าที่การงานมีความมั่นคงมีหลักมีฐานได้งานประจำนะได้งานถ้าคิดจะทำข้าราชการก็มีโอกาสได้งานจะมั่นคงงานจะเป็นหลักเป็นฐานธุรกิจจะมั่นคงหนักแน่นนะทำส่งผลให้การงานมั่นคงการเงินก็มั่นคงตามไปด้วยค่ะ และ อันดับสุดท้ายนะคะก็คือชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกเลยว่านะคะหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายแล้วจะส่งผลให้คุณหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองคือการเงินการงานอาจจะมั่นคงอยู่แล้วแต่จะมีการเงินพ่วงมาให้ด้วยเออมีโอกาสว่าหยิบจับทำอะไรนะจะส่งผลให้มีการเงินทั้งสิ้นหรือตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะส่งผลให้มีการเงินที่ดีหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เพิ่มโบนัสได้เพิ่มเงินเดือนได้โอกาสดีๆทางการงานเพิ่มเพิ่มเติมทำให้มีโอกาสทางการเงินเพิ่มเติมตามไปด้วยหรืออาจจะได้เพิ่มเงินเดือนนะได้เบี้ยขยันได้โอทงโอทีอะไรต่างๆทำให้มีโอกาสทางการเงินเพิ่มเติมจากหน้าที่การงานหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนั่นเองเออ สรุปอีกทีห้าลัคนาราศีนี้ต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้าย สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีจากราศีธนูเข้าสู่มาราศีมังกรจะส่งผลให้มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานทำให้การงานมั่นคงการเงินมั่งคั่งมีโอกาสร่ำรวยได้แก่ชาวลัคนาราศี มังกรเมษพฤษภตุลและธนู ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ